จะกินจะกินนิ้วเหรอฮะ โอ้โหมาซุก ตรงนี้เราเว้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ อืม อืม
บ้านรกหมดแล้วจ๋อทำความสะอาดบ้าง
อืมไปทำความสะอาดบ้านเด้อ
วันนั้นไปเก็บขยะบ้านจ๋อตั้งเยอะ
นะ
เอาไปทิ้งหมดแล้ว น้องเรียนเรียนอ่า
เจริญพร
อ่า
ที่
พรุ่งนี้ผม
วัด พรุ่งนี้กี่โมง
อ่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ประมาณ บ่ายกว่าบ่ายสองอะครับ
อ๋อช่วงบ่ายสองแล้วมันเป็นช่วงที่น่าจะจำวัดแต่ช่วงนั้น <laughs> โดยส่วนมากอ่ะอืม
พอดี งานมันเยอะแล้วงานไม่พอครับ
ก็ เหรออ๋อได้ได้มีค่าใช้จ่ายไหม
อ่ามีค่าใช้จ่ายสองร้อยสามสิบสองครับ
โอเคมาที่วัดได้เลยถ้ามาเจออาตมาภาพแต่ภาพรูปอื่นจะรับแทนจ้ะ
โอเคครับ
จ้าจ้ะ เนี่ยเนนต้องมาตั้งฝั่งนี้แล้วมันจะเห็นหน้ามันถึงจะน่ารักหรือเปล่าเออมันต้องตรงต้องถือเอาดีๆเจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน
ข้าง
วันนี้มาออเซาะโยมโอ้ย มาออเซาะอยู่ ข้างตรงนี้โยมนะ มองมอง <laughs> เอ้ย อันนี้มาออเซาะตรงนี้นะโยมนะ อืม
ขี่ในบ้าน
ตอนนี้มานอนออเซาะเอามือนี่จับเท้าไว้ นะ เออจ๋อจ๋อ เลย ไอ้ว่า อ่ะ
เขาแบบนิ่งมากเลย
หนูบอกให้ซื้อโซ่สิบเมตรมาพาจอเดินเล่นนะ
เนาะ
ใช่เหรอ ทำได้เลย
พาจอหลุดหนี เปิดปุ๊บวิ่งแล้ว
หรือเขาว่าเราจะเอาแรงจ่ออยู่ไหม
อ่ะขึ้นบนนี้แล้วนะนี่นี่ เอาละ ขึ้นบนนี้ดิ โอ้ดูน้องดู
นี่เป็น
อ้อน
พี่ขอถือกล้องหน่อยได้ไหม
อ้อนอะไร อืม อ้อนอะไรลูก มาขึ้นมาข้างบนดีๆสิมาขึ้นมา อ่ะขึ้นมาแล้วมา มาบนแล้วเนี่ยนี่นี่ ต้นระวังนะต้นนะ
ครับจากทุกอย่าง
อันตรายอืมแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักเออหลบหลีกนะพอจะโดนกัดแล้วก็กลัวแล้วก็ยืนแข็งแล้วก็กัดเอากัดเอาเลยอ่ะ เพราะว่า จ๋อมันก็ชอบเด็กมาข้างบนนะเออนั่นแหละอ่ะนอนลงเอ๊บเอ๊บเอ้ยเอออ่ะ เออ อ่ะเฟิร์สเอานี่ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายให้เห็นจ๋อนอนแล้วก็เห็นพระอาจารย์แบบ แจ่มๆอ่ะหลายๆมุมโอ้ยวันนี้นอนสบายสบายความสุขของจ๋อคุณโยม
ปลาเกือบ
ความสุขของจ๋อ อืม <laughs> ความสุขของจ๋อคุณโยม เอามาเอาอีกอ่าไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ครับ
เออมุมมุมนั่นคล้ายๆนั่นแหละ ขยับอันนี้ก็ได้ ไอ้จ๋อชัดๆอิริยาบถในการนอนวันนี้นอนสบายสบาย นอนให้เจ้าวาดเกาพุงให้ ไหนวะอันนี้ไข่ไข่ไข่จ๋อใช่ไหมโอ้ไข่จ๋อเว้ย จ๋อมีไข่ใหญ่ด้วย
ใส่ที่เยอะแล้วไม่ล้าง
อืม นะ ไข่ใบสองใบยี่สิบบาท อืม
สองใบสิบบาท
อืม สบายสบายแต่พ่อเกาให้ จ๋อจ๋อ อ่ะ เอฟ ซี เด้อเอามามามา อ่าประมวลภาพถ่าย ภาพไหนที่ถูกใจที่สุดนะเดี๋ยวจะได้เอามาทำปฏิทิน นะภาพไหนที่โยมถูกใจมากที่สุดทำปฏิทินเปิด ยุงกัด
ถ่ายคลิปนะฮะ
อ่า จ๋อจ๋อ จับมือไว้เลยอ่ะโอ้โหเนี่ยทางฝั่งนี้ <laughs> จ๋อจับมือไว้เลยอ่ะโอ้ยคนเก่งเลย คนเก่งเลยกินอิ่มแล้วนะโยมนะเพราะว่าหลวงตา อ่าแล้วก็แม็กเอามาให้กินแล้วกินอิ่มแล้วตอนนี้ก็นอนแล้วนะนอน
อ้าอย่ามาจับหนูนะ
อ่า
หมูเด้ง
อย่ามาจับหนูนะอ่า มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวโอ้จ๋อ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 
ดีดู
จ๋อจ๋อจ๋อ ไหนวะไหนวะ
ตอนนี้เข้ามาเอาแปรงชุบน้ำอาบน้ำไม่จ่อเฉยนะฮะ
ใคร
ตอนนี้มา
เหรออ๋อ
ไม่โดนจ่อกัดเลยนะ เดี๋ยวนี้เขายอมนะจ่อ
อ๋อ
ปกติจับหางไม่ได้ฮะเริ่มจับได้แล้ว
อืม
ก็เริ่มจะโดนน้ำที่มันนิดหน่อยนะ
ต้องก็ค่อยๆเคยชินไปเรื่อยๆ
ต่อไปนี่จับขันอาบเองเลย
ไหนลูกโอ้ยนอนสบายเลยนอนสบายเลยดูกล้องอะไรให้ชัดๆตั้งให้มันเห็นหน้าจอไหมเห็นเนาะ
เห็นครับผมว่าอาจารย์เห็นทั้งสอง
โอเค โอเค
โอ้ย
อ๋อตัวเงินตัวทองมันไล่กันว่าเอ้ย
ว้าว
เนี่ยต้องให้เนียนกระโดดตามเลย
ในบ่อนี้มากกว่าสิบตัวด้วยซ้ำ
อืมมัน
มัน
บ่อนั่นเขาไม่มีมันก็เลยมาใส่
มันอยู่ เอ่อน่าจะว่าไข่ใต้ต้นโพนะครับ
อืม
ดูโจเนาะดูจอดู โอ้ย คนไทย
แรงแทะ
รถจานี่แหละ
อ้าว
<laughs>
ใช่ไหม ดูได้เร็วมา
ตัวแรงก็ด้วย
นะคุณโยมนะ นอน นอนให้เจ้าวาดเกาให้คุณโยมดูสิ สบายขนาดไหน
สภาพติดแอร์นะ
อืม สงสัยบ้านจ๋อต้องติดแอร์แล้วโยมพี่พรสวรรค์ บ้านจ๋อต้องติดแอร์แล้วมั้งเนี่ยใครมาจะได้เย็นๆสบายสบาย
เหมือนจะตั้งเอาดินน้ำมันอุดรูเยอะหน่อยนะ
อืม
กินน้ำมันเลยเหรอพี่
ไม้เปลืองใช้ดินน้ำมัน
อ้วนเอ้ย เออนอนนะลูก อ้วนนอนเหรอ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ งานบางอย่างก็หาคนเหมาะสมยากค่ะใช่นะ ลิงตัวนี้มายังไงครับอยากทราบประวัติ ชอบจ๋อน่ารัก เอฟ ซี จ๋อจากแม่กลองคุณโยมจ๋อเนี่ยมาอยู่ที่วัดได้ประมาณอ่าสามปีคุณโยม โดยประมาณสามปีนะมานี่เป็นลิงที่อ่ามีอายุแล้วแต่ผอมโยมผอมเหมือนลิงทั่วไปนี่แหละ ผอมนะก็เลย อ่าได้ให้ให้อาหารคุณโยมนะ แรกๆก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้พระเท่าไหร่ก็จะไปคุ้ยเขี่ยขยะแล้วมานั่งดูพระก็กลัวจะมาชิงก็ต้องปิด อ่าปิดกรงเหล็กปิดอะไรหมดเลยโยมนะทีนี้ก็จ๋อก็จะมานั่งดูพระกินก็ยื่นอะไรให้กินเขาก็รับไปกินคุณโยมนะแล้วตอนนั้นนะเขาจะไม่ค่อยไว้ใจอย่างนี้เขาจะยิ้มให้ตลอดจะดุคุณโยมนะจะดุพร้อมที่จะกัดอย่างเดียวเลยนะนะตอนนั้นเนี่ย นะพระก็ไม่รู้ก็แกล้งก็หยอกกันตามภาษาคุณโยมนะ จนสุดท้ายวันหนึ่งก็ อาตมาภาพก็เลยลองลองอ่าถ่ายคลิปจ๋อลงในอ่าแอปต๊อกต๊อกคุณโยม นะปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบกันมาก จนวันหนึ่งก็เลยได้ไลฟ์สดลงใน ในแอปฟ้านะแอปฟ้านี่ปกติก็ไลฟ์สด บรรยายธรรมอยู่แล้วคุณโยมนะก็เลยมีการได้นำคลิปจ๋อเพราะว่ามี เอฟ ซี เยอะนะมา เอามาโพสต์ด้วยเราไม่สะไม่รู้ว่าจ๋อชื่ออะไรถามก็ไม่บอกจ๋อจ๋อชื่ออะไรนะจ๋อมีแม่มีแม่หรือเปล่า มีพี่น้องกี่คนโอ้ยโอ้ยคันคันคันตรงนี้คันตรงนี้อ๋อดูดิโยมเอ้ยนี่ เออไม่ยอมตอบอ่ะถ่ายภาพเลยนะลูกนะ
วันโยมเขาเคยบอกชื่อผมแต่ผมลืมชื่อเขา
เหรอ เนี่ยถ่ายภาพอย่างนี้สวยเลยถ่าย อ่าเออเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเอาถ่ายภาพให้หน่อยลูก
สัญญาณหาย
เออเอานู่นน่ะเอาก็ได้เอออาจารย์ไม่ไว้อ่านข้อความ
ถ่ายภาพด้วย
นั่น
ปิดปิดกันมาได้ ไม่ถ่ายเห็นพระอาจารย์กับจ๋อ
จ้าจ้าจ้า อ่าอ่าถ่ายได้แล้ว ได้